Hey, yo, here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo, tell 'em turn it.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมผมไข่ย้อยอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนโหลดสติกเกอร์ในไลน์ฟรีๆนะครับ เราเข้าตัวไลน์เลยครับ ให้ลงทะเบียนอีเมลนะครับ แล้วก็เชื่อม Facebook ไว้นะครับ ให้ขึ้นแบบนี้ แต่ห้ามสมัครด้วยเบอร์นะครับ เราไปดูสติกเกอร์ฟรีๆนะครับ แล้วนะครับเน็ตผมก็ไม่ค่อยดีนี่ครับมันก็มีแต่ของไทยนะครับ เราเข้าแอปนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เราเข้าแอปนี้เลยครับ ให้เลือกรัสเซียนะครับ แนะนำมาเลือกรัสเซียครับ แล้วกด copy number เลยครับ
ยังไม่ได้หาคนว่าแล้วว่าได้เปล่าวันนี้ยังไม่มา
แล้วกดไลน์ครับ ให้เราเพิ่มเบอร์ไปเลยครับ
จ้างนายกว่านข้าว
เลือกเป็นในนี้อันนี้ครับ เลื่อนหา
อะไรอะ
นี่นะครับ
นาตัวเองจ้างเขา
เลื่อนหานี้นะครับ
อ้าวก็บอกหมดแล้ว
แล้วก็วางเลย กด copy มาตกต่อไปเลยครับ แล้วก็ยืนยันแล้วก็ออกไปครับ เอามาคัดลอกตรงนี้นะครับ นี่ครับคัดลอกเลยนี่ครับ เราเข้าไลน์นะครับ
พ่อเจ้าแพ้แต่
แป๊บนึงครับ ต้องส่งรหัสยืนยันอีกครั้งใหม่ครับ
งั้นเหรอ ลงมาสิน้าลงเอาไป
แล้วกดตรงนี้นะครับ
ไม่ภาคอะไรตรงนู้นหน้า
นี่ครับ แล้วก็ คัดลอก ถ้าไม่ได้ให้กดแบบผมเลยครับ ผมว่าไม่ได้ แล้วมา วางใหม่ครับ ก็จะได้เลยครับ ให้กดอันนี้นะครับ สีเขียวนะครับ ใช้หมายเลขนี้เป็นครั้งแรก แล้วกดยกเลิกติ๊กถูกให้หมดนะครับ แล้วกดตกลง ครับเราก็ลงเสร็จแล้ว เราก็ไปดูอันนี้เลยครับ สติ๊กเกอร์ ฟรีๆกันนะครับ เข้าดูในเว็บเลยครับ นี่ครับมันก็ได้จริงนะครับเนี่ย ฟรีๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ
ไม่รู้กระจ้างไอ้รวมไป
นี่ครับมันก็ได้ฟรีสวยๆก็มีครับพวกนี้
ลพบุรีไอ้รวมรู้จักโรงพยาบาลลพบุรีเปล่าไม่รู้คนจ้างก็ไม่รู้จัก
นี่ครับสติกเกอร์สวยๆมันก็มีครับ
หลงทางไม่ถูก
นี่ครับ
ไอ้รู้ไปทางไหน
ผมก็จะเข้าให้ดูหน่อยครับ
ไอ้รวมหล่อดิ
นี่ครับสวยๆนี่ครับ นี่สติกเกอร์ได้จริงดาวน์โหลดเลยครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
รู้อย่างเดียวต้องต้อง
ขอบคุณครับ
ต้องไอ้ตรงไป
Hey, yo, here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo, tell 'em turn it.